นับถอยหลัง A Day with Mom กันค่ะ ใครไม่รู้จะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนดี ตามแผนนี้มาได้เลยนะคะทริปด้วยกันไปไหว้ศาลเจ้าแม่กวนอิมเกาะลอยเพื่อเพิ่มสิริมงคลกันก่อนเลยบอกเลยนะคะว่าที่เนี่ยคุณแม่ชอบกันมากๆทั้งได้ขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักด้วยหินจากประเทศจีนแถมวิวตรงเนี้ยดีมากเลยค่ะ เป็นจุดรับพลังงานที่ดีสุดๆเขายังมีเปิดโซนใหม่ให้แม่ๆของเราได้เดินช็อปกันด้วย
ที่นี่ ก็ไปกันต่อกับศาลเจ้าญี่ปุ่นแห่งที่2ของประเทศไทย
ศาลเจ้าชินโตเหมือนหลุดไปอยู่ญี่ปุ่นจริง
เหมือน
ๆ เลยค่ะ มีของเสริมดวงที่นำมาจากประเทศญี่ปุ่นด้วย แล้วเราก็ยังสามารถเขียนขอพรที่ตัวปลาได้ด้วยนะคะทุกคน
ด้วย
รับรองที่เนี่ยพาคุณแม่มาต้องถูกใจแน่นอนค่ะไหว้พระกันจนเหนื่อยแล้วก็ต้องมาหาของกินอร่อยๆกันที่มูเก้เดอคาเฟ่อาหารหลากหลายสไตล์ให้เลือกเยอะมากอาหารไทยแล้วก็ยุโรปของหวานเครื่องดื่มก็มีหมดเลยค่ะบรรยากาศคาเฟ่ธรรมชาติสวนหมอกแล้วก็น้ำตก
มี ทั้ง ค่ะ มี
ดูท่าคุณแม่ต้องชอบที่นี่แน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลมาพักที่โรงแรม Porestva ได้เลยอาหารเสร็จเดินมาเช็คอิน
ทาน
ได้ห้องนอนสบายๆแล้ววันที่
แล้ว
12 สิงหานี้มาเจอกันนะคะ